อันนี้คือ พุทธอุทยานมาฆบูชานะครับ พอมาฆบูชาก็พระสงฆ์มารวมตัวกัน นะครับนี่ไงก็เลยมี ทำพระพุทธรูปเป็นพระสงฆ์ มาอยู่ที่ลาน ที่นี่ก็มี ท้าวเวสสุวรรณให้สักการะด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปปั้นเกจิ ด้านหน้า